ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองท่าแขกแล้วนะครับ มาร้านขายยา มาแวะซื้อแนวไปล้างฮูดังก่อน <laughs> ไปล้างจมูกก่อนพี่น้องเอ้ย ไงกรุบกรีบอยู่ เดี๋ยวมาซื้อแนวไปล้างดัง ซื้อยาพาราไปกินนำ ตอนนี้ผู้ร่วมทางของเราบอกว่าปวดขาแฮงพะนะ ปวดขาตั้งแต่ย่างขึ้นมาจากท่าเรือแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่พัก ไปหาโรงแรมกันครับ เดี๋ยวมื้อแลงนี่สิพาไปย่างตลาด แล้วก็คันหามันบ่ไกลแฮงเนาะ งานพระธาตุ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมอลำ หมอลำประเทศลาวครับ หมอลำ สปป.ลาวเฮานี่แหละ ว่าสิคือบ้านเฮาบ่ ได้หยังแหน่ ได้ยาหยังแหน่
น้ำเกลือ เธอเอาอยู่บ่
น้ำเกลือ โอเคครับ ไป ตอนนี้ก็ได้ห้องแล้วนะครับผม ได้ห้องอยู่ริมโขง สรุปเรามานอนกันอยู่ที่ท่าแขกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าคืนนี้มีนัดจะไปดูหมอลำที่งานพระธาตุ
ถ้าเป็นกีบเท่าไหร่
อะไรนะครับ
เอาอันเมื่อกี้เห็นไหม
ให้ไปแล้ว
เออ เออ
ตอนนี้เราก็ได้ห้องพักแล้วนะครับผม เรากลับมาพักกันอยู่ที่ท่าแขกนะครับผม ตอนแรกว่าจะพักกันอยู่ที่ท่าฝรั่ง ตอนนี้ก็ได้ห้องพักแล้ว มาพักโรงแรมอยู่ริมของ หรือว่าริมแม่น้ำโขงนะครับ มื้อแลงนี่มีนัดกันประมาณ เฮาสิออกไป เดี๋ยวขออนุญาตหลับจักงีบก่อน พักผ่อนก่อน เฮาสิออกไปเบิ่งหมอลำอยู่ที่งานพระธาตุศรีโคตรตะบองนะครับผม อยู่ที่ท่าแขก ห่างออกจากตัวเมืองไปประมาณ ขี่มอไซค์อะ 9 นาทีนะครับ เมื่อกี้นี้ให้น้องพนักงานแคชเชียร์ไอ้โรงแรมเขาปักหมุดให้ เดี๋ยวผมอยากไปเบิ่งหมอลำประเทศลาวอย่างแฮงเลย ว่าสิคือกันกับบ้านเฮาบ่นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงนี่สิพาไปชมบรรยากาศงานวัดอยู่ที่พระธาตุศรีโคตรตะบองนะครับ เขาบอกว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับ เราจะไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอพักแฮงครับพี่น้องครับ เป็นไง ล้างดังบ่
ไม่ไหวจริงๆ ฝุ่นเยอะ แสบจมูกคัก แสบคอไปหมด
เมื่อยบ่ ม่วนบ่ อยากเมือบ้านไป
อยากเมือแล้ว
โอ้ย ปักถืกแท้ตัว GPS มันลงทุ่งนาเนี่ย <laughs> 9 นาที
ต้องทอนเท่าไหร่นี่เป็นเงินกีบ
ไม่น่าจะใช่หมอลำนะครับ น่าจะเป็นวงดน นี่คือบริเวณภายในวัดนะครับผม วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้ว โอ้ พระธาตุดูมาใน YouTube เห็นพระธาตุเล็กๆ เองอ่ะ พอมาเจอตัวจริง โอ้โห ใหญ่มาก คนเยอะมากเลยนะครับทุกคน อยู่นอกงาน ผมว่าเกือบหมื่นได้อ่ะ คนเยอะมากๆ เลย เหมือนเป็นงานประจำปีนะครับ
ตอนนี้ก็เดินเข้ามาหน้าองค์พระธาตุแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อดอกไม้กัน เวลาประมาณ 4-5 ทุ่มแล้ว คนก็เริ่มซาซา เริ่มทยอยกันกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็จะมีร้านดอกไม้ที่ยังไม่เก็บของน้องสองคนนี้นะฮะ เราก็มาอุดหนุน
ຮູ້ຈັກຈອມຍຸດບໍ່? ຮູ້ຈັກຈອມຍຸດບໍ່? โอ้ วันนี้ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายใช่ไหม อ๋อ เขาจัดมากี่คืนแล้วน้อง
ตั้งแต่วันที่ 10
ตั้งแต่วันที่ 10
มาวันที่ 2
วันนี้วันที่อะไร 13
12
12 ก็ 2 คืน ไอ้คนนี้ไหวไหมเนี่ย โอ้ สาวลาวเป็นตาฮักแท้วะ สาวลาวเป็นตาฮักแท้เนาะ และนี่ก็คือบรรยากาศคืนสุดท้ายนะครับ ของงานบุญประจำปี การสักการะไหว้องค์พระธาตุศรีโคตรตะบอง อยู่ที่ประเทศ สปป.ลาวนะครับ ว่าหั้นผมกำลังจะสิหลุดบอกว่าจังหวัด สปป.ลาว บ่แม่นนะครับพี่น้อง อยู่ที่ท่าแขก แขวงคำม่วง
ทำไมมันเห็นยอด
แขวงคำม่วงนะครับผม ประเทศลาวนะครับ ถ้าใครที่มาเที่ยวงานธาตุพนมเนี่ย อยู่ใกล้ๆ กันนะครับผม สามารถนั่งเรือข้ามมาได้นะครับผม มาสักการะได้ ก็จะจัดใกล้กันกับวันงานของพระธาตุพนมนะครับผม โอเคครับ วันนี้เราก็มาในช่วงดึกแล้วนะครับ คนก็กำลังหลั่งไหลกันกลับบ้านไปเยอะแล้ว แต่ว่าในรอบนอกนี่ก็จะมีมหรสพต่างๆ นะครับ ไม่ว่าจะ เป็นวงดนตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอลำแก้บน แล้วก็จะมีแบบร้านค้าขายของ ร้านแบบขายสตรีทฟู้ด คนย่างคึกคักอยู่คือเก่าครับผม น่าจะหมดคืนครับ โอเคครับ คืนนี้ก็คงจะล่ำลากันไปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวพวกผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับ ขอตัวไปบรรทมก่อนพี่น้อง มื้อนี้ไปแบบว่าตะลุยมากคักเลย ที่จริงแบบสภาพร่างกายเนี่ยบ่น่ามาแล้ว แต่ว่าแบบหอบกายสังขารมานะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราถ่ายอินเสิร์ตบรรยากาศให้ดูนะครับผม รอบนอกนะครับ วันนี้ถือว่ามาเบิ่งวัฒนธรรมบ้านเพิ่น แล้วก็มาม่วนมาซื่นนำเพิ่นล่ะไปครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เพิ่งเคยมานะครับผม แล้วก็เพิ่งฮู้ว่าพระธาตุศรีโคตรตะบองเนี่ยอยู่ที่ประเทศลาวนะครับ ก็ได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ครับผม โอเคครับ ล่ำลากันไปแค่เพียงเท่านี้ครับผม
ขอว่าสัมผัสเด้อ อ้ายชื่อนิก น้องชื่อนีเนาะ มาเอาท้าวคน มาเอาคนชื่อเด่นเนาะ อยู่หลังเวทีได้เลยเด้อ บ่เห็นมา 2 ชั่วโมงแล้ว ประกาศหาคนเสียแล้ว อ้ายชื่อนิดเนาะ น้องชื่อนี มาเอาคนชื่อเด่นอยู่หลังเวทีได้เลยเด้อ โอเค จัดไป อย่ามา อย่ามาพูดด้วย Are you ready?
ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ หลังจากกลับมาจากงานพระธาตุศรีโคตรบูรณ์ ซื้อมาม่านะครับที่โรงแรม บ่มีเซเว่นจักร้านเลย เซเว่นจักอันก็บ่มีนะครับ บ่ฮู้ว่าสิหาของกินไส ร้านริมโขงก็ปิดหมดแล้ว นี่แหละ ก็ได้มาม่า จักยี่ห้ออิหยังดอก มาตั้งแต่ประเทศจีนพุ้น โอ้ย สะออนหลายแท้เนาะ ขนาดอยู่ในเมือง แต่ว่าสนุกมากเลยนะครับผม ไปงานพระธาตุศรีโคตรบูรณ์เมื่อกี้ คนเยอะไหม ศรีโคตรบูรณ์เขาเขียนไว้ นี่ก็บองบองบองอยู่
เอาเธอตัวผ้าว่า
สนุกไหมเมื่อกี้ คนเยอะไหม
ไง
ไงแฮงคัก ไงนี่คือถนนแม่นบ่ โอ้ แต่ว่าวงดนตรีแบบสองวง ไหนดูหน้าตาหน่อย ใส่น้ำบัดนี้ เอานี่แหละ กิน
ของอ้ายแม่นี่แม่
เออ เออ
รสเนื้อแม่
หลังจากที่เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมในตอนเช้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ เอารถมอไซค์มาคืนร้านเช่ารถแล้วก็มาแวะชมน้ำส้างเก่าครับพี่น้อง เบิ่งประวัติความเป็นมานะครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดป้ายรูปไว้ เฮ็ดป้ายรูปไว้เหมือนว่าฝรั่งเศสในช่วงเข้ามาล่าอาณานิคมเนี่ยเหมือนจะจับเชลยหรือว่าจับชาวบ้านนี่แหละครับ ฆ่าแล้วโยนทิ้งลงน้ำส้าง อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางประวัติศาสตร์ไม่ได้ค้นหานะครับ ดูจากรูปเอา ถืกหรือบ่ถืกจั่งใดก็ต้องขออภัยแหน่เด้อครับผม
ไปครับพี่น้องครับ หลังจากที่คืนรถเช่าแล้ว เฮาก็ย่างไปที่ท่าเรือนะครับผม เพื่อที่จะไปผ่าน ตม. แล้วก็ขึ้นเรือกลับไทย อยากกินหยังเกาะ
น้ำหวาน
น้ำหวาน โอ้ย อยากกินกาแฟคือกันเขาตอนนี้ คือสิอดบ่ได้ดอก กลับไปกินไทยบ่ได้ดอก ดึกมันแต่อยู่นี่ล่ะ ท่าเรือเฮาอยู่ไกลเติบอยู่เด้ครับนี่ ย่างไปอยู่ประมาณ 200 เมตรพุ้นละ คือไกลเติบ ไกลเติบ คือหอมปิ้งไก่แท้เนาะ กินข้าวบ่เฮา ครับพี่น้อง แวะกินข้าวก่อน ย้านหิวข้าว ย้านเรือบ่ออกง่าย ขายอาหารอยู่ข้างริมโขงครับพี่น้อง น้องก้อยก็สั่งไปแล้วนะครับ สั่งเฝองัว แล้วก็เฝอหมู เฮ้ย ทีแรกว่าจะไปกินกันที่ฝั่งไทยนะครับ ทีนี้มันกลัวเรือไม่ออกง่าย เพราะเมื่อวานเราแค่แบบโชคดีเฉยๆ เรือออกไว แต่ว่าวันนี้มันน่าจะรอบละชั่วโมงอะ ซิมมั่ง แซ่บปะ
แซ่บอยู่
ในระหว่างที่รอเฝอนะครับ มาลาวนี่ยังเราบ่ทันได้กินเฝอเลย เดี๋ยวมาไม่ถึงลาว มาแล้ว โอ้ น่าทานมาก
อันนี้หมู
อันนี้เขาเอิ้นเฝอแม่นบ่ครับ
โดย
อันไหนเฝองัว อันไหนเฝอหมู
นั่นแหละ เป็นเฝอ อันนี้หมู
เป็นก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮาบ่ <laughs> เอาปรุงเบิ่ง ใส่บักนาว อุ้ย มะนาวนี่เขาใช้มะนาวสดเลยนะ เขาไม่ใช้น้ำส้มเหมือนเรานะ นี่ มีมะนาวมาให้ใส่ด้วยนะครับ เราต้องใส่ให้ครบทุกอย่าง นี่เป็นผักโหระพา แล้วก็จะมีกะหล่ำสดนะครับมาให้ ผักเครื่องเคียงออกไปทางอ่อมบ่ อร่อย อร่อย แซ่บ แซ่บ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินเฝอกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนลงท่าเรือ แล้วก็ข้ามไปฝั่งไทยครับ